ครับ สวัสดีครับผม วิมานดินการ์เด้นครับ คนรักสวนรักธรรมชาติมาเลยนะครับเด้อ ครับ มื้อนี้ครับ บ่าวน้ำมาสวนนะครับเด้อ มาทำความสะอาดสวนกับแฟนนะครับเด้อ แฟนกำลังตัดหญ้าอยู่ ผมก็จะพามาเบิ่ง ท่านผู้ชมมาเบิ่งหมากม่วงครับ อยู่สวนเฮาว่าปีนี้บ่ปล่อยลูกปีแรกครับ หมากม่วงอยู่สวนดกปานใดเด้อ นี่นะครับ มะม่วงต้นแรกครับผม ปีแรกต้นแรกครับ ดกแฮงครับผม เบิ่งนะครับ อันนี้จะเป็นพันธุ์โชคอนันต์นะครับเด้อ นะครับ ดกแฮงครับ ย่อยลงเกือบฮอดดินนะครับเด้อ บางลูกก็ฮอดดินนะครับเด้อ เบิ่งติล่ะ เขาหนักแฮงครับ ดกหลาย ขนาดต้นใหญ่อะนะครับนี่ นะครับ หลายบ่ครับท่านผู้ชม มีแต่หน่วยงามๆ ครับ อันนี้ปล่อยธรรมชาติเด้อครับเด้อ เบิ่งครับ อายุต้นก็ประมาณปีครึ่งครับ ปีแรกครับที่ว่าปล่อยลูก อันนี้ทั้งเบิดประมาณ 150 กว่าต้นแล้วครับเด้อ เพราะถ้าปลูกได้ประมาณ 7-8 เดือนครับ เพิ่งลงฝนที่แล้วครับ นี่ครับ หัวแต่ลงครับ บ่ทันได้ไว้ลูกนะครับเด้อ เพราะว่าต้นเขายังน้อยอยู่ครับ คอยเบิ่งครับผม เดี๋ยวผมพาย่างชมเบิ่งเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ ไอ้นี่ต้นนี้เป็น อันนี้เป็นหล้าหมู่นะครับเด้อ กำลังจะออกดอกครับ เบิ่งติล่ะครับ ต้นมะหันกินเบิดแล้วก็มากินต้นนี้ต่อเด้อครับเด้อ เขาหัวแต่จับดอกนะครับเด้อ เบิ่ง หัวแต่จับดอกครับ อันนี้ต้นน้อยๆ คือกันครับ ปลูกพร้อมกันครับ ปีกว่ากับปีครึ่งครับผม สังเกตครับ แต่ละช่อ ดกแฮงครับ โชคอนันต์ครับผม นี่ครับ โชคอนันต์ผมปลูกไว้ประมาณเจ็ดต้นนะครับเด้อ ปลูก พอได้เก็บกินครับ ตลอดทั้งปีครับ เบิ่งดีครับ ดกแฮง เป็นบักม่วงกินดิบครับ กินสุกกะแซ่บ เนื้อแข็งนะครับเด้อ สุกแล้วเขาเนื้อเขาบ่อ่อนบ่เละครับ หอมคือกันครับ เนื้อแข็ง แต่ว่าเหมาะสำหรับกินดิบนะครับเด้อ เบิ่งติล่ะครับ ดกหลายครับ จนฮอดดินแล้วครับเด้อ ขนาดต้นเขาใหญ่นำเด้อครับเด้อ นี่ครับ ดกหลายครับ ดกหลาย บ่าวน้ำใส่แต่ขี้ไก่นะครับเด้อ ขี้ไก่หมัก บ่ได้ดูแลหยังมากมายครับ บักม่วง อันนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นแก้วขมิ้นครับ แก้วขมิ้นบ่าวน้ำปลูกได้ปีครึ่ง รุ่นนี้ปลูกอยู่ประมาณสามต้นนะครับเด้อ ที่เหลือหัวแต่ปลูก 7-8 เดือนครับ ปลูก 40 กว่าต้น แต่ว่ามาเบิ่งสามต้นนี้ก่อนครับ เบิ่งติล่ะครับ ทลายหนึ่งครับ ช่อหนึ่งครับ เป็นช่อ เป็นช่อเลยล่ะครับเด้อ พุ้น ดกแฮง นี่ครับ เบิ่งครับ ผิวเขางามครับ งามแฮงครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง ต้นที่สองครับ ต้นนี้แฮงดกครับ กินบ่เบิดหรอกครับพี่น้องเอ้ย เต็มต้นอยู่ครับ แนมไปทางใดก็เห็นนะครับเด้อ แนมไปทางใดก็มีแต่บักม่วง แฟนมักกินส้ม สมใจครับ กินเข้าไปครับ ที่เหลือก็ขายครับ ใครอยากซื้อก็มาแวะสวนนะครับเด้อ พอได้เก็บขายครับ ว่าแต่เป็นปีแหละครับ อันนี้โดนด้วงเจาะลำต้นนะครับเด้อ ต้นมันตายแล้วขึ้นมาใหม่ครับ แต่ว่าก็เป็นหน่วยคือกันครับ เบิ่งครับ นี่ มีแต่หน่วยงามๆ ครับ อันนี้กิ่งนี่เริ่มเฒ่าแล้วครับเด้อ สงสัยเบิดรุ่นนี้ผมก็จะตัดต้นแล้วให้มันแตกยอดมาใหม่นะครับเด้อ สร้างลำต้นใหม่ครับ คลิปนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องครับ มาเบิ่งหมากม่วงครับ สวนบ่าวน้ำครับ อันนี้มีแต่หมากม่วงกินดิบนะครับ พาเบิ่งแค่สองชนิดครับ หมากม่วงกินสุกก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเด้อ จะมีอกหล่องทองแล้วก็น้ำดอกไม้ครับ มันบ่ทันได้สุกนะครับเด้อ คันมันสุกแล้วเดี๋ยวบ่าวน้ำถ่ายให้เบิ่งครับ นี่ครับ งามบ่ครับ ปล่อยปลูกธรรมชาติครับ เน้นแต่ปุ๋ยขี้ไก่ครับ ปุ๋ยขี้ไก่ใส่ให้มันครับ แล้วก็รดน้ำครับ ปลูกง่ายๆ ครับ บักม่วงบ่ยากครับ ครับ มื้อนี้บ่าวน้ำก็นำภาพบักม่วงงามๆ นะครับเด้อ มาฝากท่านผู้ชม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้บ่าวน้ำนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวน้ำและเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป ครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับผม